สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สวัสดีครับ ยิปซีโอสิริกร
ใช่ค่ะ
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นผู้ดูแลรายการยิปซีโอสิริกร รายการในรอบนี้ ก็สนับสนุนโดยท่านอาจารย์โอผู้ดูแลรายการเหมือนเดิม มาแล้วนะครับนะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม <coughs> ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ <coughs> อย่าลืมครับกดออกไปคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม กดแชร์ออกไป และพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น <coughs> นะ และตามด้วยคำถาม ถามกันได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ เข้ามากันได้ครับพิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามแน่นะเข้ามากัน
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้นะคะ 1 กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู 2 พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว
กดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
แชร์แล้ ว
ข้างหน้านี้เราจะดูเพียงไพ่ยิปซีเท่านั้นนะคะ เรื่องทั่วไป การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษานะคะแล้วก็ข้างหน้านี้เราจะดูเพียงไพ่ยิปซีเท่านั้นนะในระยะเวลา 3 วันนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน 3 วันแน่นอน และเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง 3 วันเท่านั้นนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ ถามไพ่ยิปซีได้ค่ะ แต่ว่าส่วนไพ่เทพพลังจิตและตัวองค์ตัวเทพ สงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวเท่านั้นมีค่าครูนะคะ ทักแชทมาได้นะคะ สนใจตรวจองค์ตรวจเทพไพ่เทพพลังจิตนะคะอยากดูนะคะ ก็ ทักมาได้นะคะใน โพสต์ปักหมุดอาจารย์ให้ไว้แล้วนะคะ ว่ามี ID Line อะไรบ้างนะคะ
กดแชร์ออกไปครับนะเพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้ว <coughs> นะตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถาม ถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ เข้ามากันได้นะขอรับนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะ กดแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามถามได้เพียงคนละ1คำถามเท่านั้นครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้
หากใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล
แชร์แล้
ว
้ว
ชื่อเล่นคำถามนะคะ ตอบคนละหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะแชร์เท่าไหร่ก็ตอบคนละหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ
นะครับเข้ามากันได้ เพียงคนละ1คำถามเท่านั้น
มีไหมมีใครมาถามยัง
สำหรับในรายการของเราในรอบนี้มีมาละ
คุณกิตค่ะแยกทางกับภรรยา จะคืนดีกันได้ไหมนานไหมคะดู3 วันนะคะ จะได้ไหม3 วันคุณยังเป็นครอบครัว กันได้อยู่นะคะ
คือมันเหมือนกับว่ามันคุณติดต่อเขาได้ตลอดอะเพียงแต่ว่าคุณต้องไปปรับความเข้าใจกันหน่อยนะ ให้มันติดต่อกันได้ตลอดมันไม่มีปัญหามันยังเป็นครอบครัวเดียวคือในความรู้สึกมันยังกลายเป็นครอบครัวอยู่มันยังไม่แตกออกซะทีเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมา หามาไอ้นี่คุณต้องมาคุยกันนะทำความเข้าใจกันปรับกันใหม่ ในที่นี้การที่คุณเนี่ยจะเป็นกันได้คือถ้าคุณไม่ยอมกันน่ะผมบอกว่ามันพังหมด นะ บางทีผมพูดตรงนะทุกวันเนี้ยมันแล้วแต่ถ้าคุณไม่ยอมกันมันพังหมดแน่นะ
ขวัญฤดีมณีวงศ์ชาแล้วเล็กส่งของคืนไปวัดแล้วทำถูกแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีผู้แชร์
เออใช่ใช่ไม่มีคำพูดแชร์
ขอผู้แชร์ครับคือช่วยแชร์ให้เราด้วยนะ เราทำรายการเนี่ยเราขอแชร์เป็นค่าครูครับมันผิดกติกามารยาทรุนแรง โหดเหี้ยมทารุณ
คือจริงๆแล้วค่ะมันจะต้องมีคำว่าผู้แชร์จะถึงจะแน่ใจว่าเออเนี่ยแชร์จริงแล้วนะคะ
นะ
คือถ้าเกิดว่าแชร์ไปกลุ่มที่เขาไม่อนุมัติโพสต์มันก็ไม่ขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าเกิดคุณแชร์แล้วตั้งค่าความเป็นส่วนตัวรูปลูกโลกกลมๆเป็นสาธารณะอ่ะอันนี้มันก็จะมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นนะคะ
นะ
ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะ การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษานะคะ ใครที่อยากดูไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรบกวนดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ สงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ข้างหน้านี้เราจะไม่ดูสัมผัสจิต ไม่ดูไพ่เทพพลังจิต ไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ อ๋อ คุณกิตนะคะ บอกว่าขอบคุณครับค่ะ
อืม
จริงๆเมื่อวานเราออกไปข้างนอกเราก็เจอแท็กซี่คนหนึ่งนะเข
อืม
าก็มีปัญหากับภรรยาเขานะคะ
อืม
คือจริงๆมันอยู่ด้วยอยู่ที่ว่า ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีหรือเปล่าด้วยนะ การพูดการจากันนี่ก็สำคัญนะคะ คุณเมย์มีคำว่าผู้แชร์ค่ะ คืนพรุ่งนี้ไปทำงานจะดีไหมคะ คุณเมย์นะคะ คืนพรุ่งนี้ไปทำงานจะดีไหมคะ
โดยท่านอาจารย์โอ้นะครับดีครับมีเงินเข้ามาครับอืม
ได้เงิน อะไรครับ ได้เงินเยอะเลยนะคะ สำหรับคุณนะ
อืม
อ๋องาน PR นะคะ งาน PR
อืม
งาน PR คือ ใช่ประชาสัมพันธ์ป่ะ
PR อืม
ประชาสัมพันธ์อะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ในชั้นสูงสุดพิเศษ
โอ้ดันไปคิดถึงไอเนี่ย
อืม
เวลาเขาไปต่างประเทศอ่ะ
อืม
อันนั้นเป็นคนละเรื่องเนาะ คุณวันดีๆนะคะ นาราศักดิ์สวัสดีครับนะคะ เวลาถ้าเกิดใครทักมาแล้วจะตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ อาจารย์มีประสบการณ์ตรงเลยนะ เมื่อวานมีคนมาทักอาจารย์แล้วก็คุยสนทนากับอาจารย์สักพักหนึ่งแล้วอาจารย์ก็คิดว่า คนนี้ไม่น่า
ไม่น่าจะคุยภาษามนุษย์รู้เรื่อง
จะคุยแบบนี้เลย คือเขาไม่พูดในสิ่งที่ คือเขาไปพูดในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่พูดกันน่ะ
อืม
อาจารย์ก็เลยต้องบล็อกไปนะคะ
อืม
บางทีเข้ามาก็พูดดีๆก็ได้นะคะ คุณบิ๊กใช่ไหมหรือปิ๊กนะ บิ๊กนะคะ คุณบิ๊ก ผมจะไปสมัครงานใหม่ เป็นเซลล์จะดีไหมครับ จะไปรอดไหมครับ
อืม
เป็นเซลล์นะคะ จะดีไหม จะไปรอดไหม
ก็ถือว่ามั่นคงไประดับหนึ่งนะเป็นเซลล์
โอ้คุณทำได้นะ คุณมีความสามารถนะคะ ตรงนี้คุณทำได้นะ แล้วไปนานๆเข้าจะเป็นหัวหน้าด้วยนะคะ
ขอกดแชร์ก่อนนะครับ
อะไรอ่ะ อ๋อ คุณโหน่งไม่มีผู้แชร์นะคะ คุณโหน่งไม่มีคำว่าผู้แชร์นะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะ ว่าจะทำให้มีคำว่าผู้แชร์ทำยังไง คือคุณต้องแชร์สาธารณะออกไปก่อนนะคะแล้วให้พิมพ์แชร์แล้วชื่อคำถาม แชร์สาธารณะอย่างไร เวลาแชร์นะคะ จะมีคำว่ากดตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเป็นสาธารณะเป็นรูปลูกโลกกลมๆนะคะ แล้วคุณก็กดแชร์ออกไป แล้วคุณก็มาพิมพ์คำว่าแชร์แล
แชร์แล้้
ว
ว
ชื่อเล่นคำถามนะคะ แล้วคุณก็จะมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อของคุณนะคะ อันนี้เข้าใจใช่ไหมเข้าใจใช่ไหม พูด3รอบแล้วมั้ง
คือถ้าใครไม่มีผู้แชร์ถือว่าสละสิทธิ์ไปเองโดยธรรมชาติเพราะว่าทางเราเนี่ยจะดูก็ต่อเมื่อคนนั้นมีผู้แชร์ขึ้นมาแล้วเท่านั้นน่ะ
โหน่งมาแล้วค่ะ คุณโหน่งลูกจะได้กลับมาอยู่กับพ่อไหมครับ อีกนาน ถูกกีดกันติดต่อลูกไม่ได้ครับ
ต้องรอต่อไปครับ
คือเหมือนกับว่าอยู่ที่ภรรยาของคุณนะคะ ถ้าเกิดคุณคุยดีๆกับเธอ เธออาจจะยอมก็ได้นะคะ จริงๆภรรยาคุณก็เป็นคนอ่อนหวานอ่อนโยนนะ ถ้าเกิดได้คุยกันดีๆเขาอาจจะยอมก็ได้นะคะ ฝนค่ะทำงานเลี้ยงเด็กกับทำงานเกี่ยวกับน้องหมา งานไหนจะทำได้ดีกว่ากันคะนี้ต้องเปิด2ใบนะ
คือเอาข้อเดียวครับจังๆครับ
ถามได้ข้อเดียวนะคะ ถ้าเกิดอยากดูอย่างนี้นะ มาดูส่วนตัวไหมคะ มีค่าครูนะคะ ดูส่วนตัวดูได้ทุกเรื่องนะคะโทษครับอะไร โทษครับ โทษอะไร
ปล่อยครับ
ทำอะไรผิดเหรอคะ
ไม่มีอะไรผิดนะปล่อยครับปล่อย นะ มาครับเข้ามากันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
เอาเป็นว่าคุณฝนไข่เจียวล่าซ้อนเนี่ยค่ะ ถามมาปรับคำถามนิดนึงนะคะ เอาคำถามเดียวนะคะ หมวยเร็วๆนี้จะมีโอกาสมีลูกไหมคะ เราไม่ดูเรื่องลูกอยู่แล้วค่ะนะ
ไม่ดูครับนะข้ามไปเลยครับ
เอาเรื่องอื่นนะคะ คุณหมวยถามเรื่องอื่นนะคะ เพราะว่าแชร์แล้วนะคะ มีสิทธิ์ถาม คุณวันดีๆนราศักดิ์ครับนะคะ คุณไข่เจียวล่าซอสนะคะ บอกว่าทำงานเกี่ยวกับน้องหมาจะดีหรือเปล่าคะ
พูดตรงๆนะ ไม่ดีครับมันเหมือนคุณเครียด
คุณจะเบื่อ นานๆไปคุณจะเบื่อเองนะคะ
อยู่กับคนดีกว่าครับยังคุยภาษามนุษย์รู้เรื่อง
อยู่กับหมาบางทีมันสกปรก มันเลอะเทอะ มันมาเลียเรา มันนู่นนี่นั่น แล้วคุณจะเบื่อค่ะนะ คือไม่ใช่ว่าไม่รักหมานะคือเป็นคนเลี้ยงหมามาก่อนนะตั้งแต่เด็กจนโตเลยอะไร ทำไมรักเด็กเหรอแล้วอยากได้เหรอ อยากมีเด็กเหรออยากมีลูกเหรอ หือ ฮะ
ไม่รู้
อยากมีลูกใช่ไหม
ไม่ใช่
อืม
เอามากดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ
กดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะว่าเหลือกี่นาทีแล้ว เข้ามากันได้ นะ ตอนนี้ผ่านมา12นาทีแล้ว
อ๋อมันหมดเวลาแล้วนี่
ไม่เป็นไรก็เอาใครจะถามก็ถาม
ใครยังมีใครถามค้างอยู่ไหมคะ
มีไหม
อืม
ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์
เดี๋ยวอ่านตรงนี้ก่อนกดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม1ข้อนะคะสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ15นาที30นาที60นาทีไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ไม่มีแรง <laughs> เหนื่อย
ตรวจองค์ตรวจเทพนะครับพิธีกรรมต่างๆติดต่อสอบถามได้ที่
โอ้ย
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ID LINE โอสิริ15และผมครับ
อืม
Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับไปแล้วนะครับนะหมดเวลาแล้ว